โก๋ช้างล้มโต๊ะ สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างล้มโต๊ะนะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนซิตี้นะครับปะทะกับเบิร์นลีย์นะครับ แต่กันคืนนี้เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับที่สนามเอดิสันสเตเดียมนะครับบ้านของแมนซิตี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่านะครับ แมนซิตี้นะครับ ล่าสุดนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแพ้สเปอร์ไป0-2นะครับส่วนความพร้อมนั้นนาธานอาเก้นะครับเป็นรายชื่อรายเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่เซซิโอ อาเกเรโอนะครับถึงแม้ว่าจะหายดีแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะฟิตพอที่จะลงหรือเปล่านะครับในเกมนี้นะครับ ส่วนเกมนี้นะครับแมนซีนะครับจะกลับมาเล่นในระบบ 4-3-3 นะครับเกมรุกใช้ ฟิลานตอเลสนะครับกาเบียนเฮซูสนะครับแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนำทัพนะครับผม มาดูทางฝั่งเบิร์นลีย์มั่งนะครับผมแมตช์ล่าสุดนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับชนะคริสตัลพาเลซมา1-0นะครับผม เบิร์นลีย์นะครับแมตช์นี้นะครับจะไม่มีปีกอย่างล็อบบี้เบรตี้นะครับที่เหลือยังพร้อมลุยนะครับเกมรุกใช้หน้าคู่สู้ตายนำทัพโดยเจโรดิเกสนะครับแล้วก็คริสวูดนะครับผม เอาละครับเรามาดูบทวิเคราะห์ในคู่นี้แล้วกันนะครับผมมองว่านะครับคู่นี้นะครับ มีคำเดียวเท่านั้นที่จะบรรยายนะครับคือยิงไส้แตกนะครับคำว่ายิงไส้แตกนั้นรอเบิร์นลีย์อยู่แน่ๆนะครับเพราะว่าเบิร์นลีย์นะครับไม่มีแววต้านได้เลยนะครับเพราะว่านอกบ้านปีนี้ยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับ เสียไปถึง7ลูกด้วยกันนะครับยิ่งในนาทีนี้ครับ แมนซิตี้นะครับเลือดเข้าตานะครับทำแต้มตกลงไปเยอะ เนี่ยจะทำให้พวกเขานั้นบี้หนักและเน้นสุดๆนะครับบนเร็วของแมนซิตี้นั้นจะสร้างปัญหาให้กับ เกมรับของเบิร์นลีย์ได้อย่างแน่นอนนะครับผมมองว่านะครับแม้ว่าราคาจะแพงนะครับแต่ผมเชื่อใจเจ้าบ้านดีครับเพราะว่าแมนซิตี้นะครับ คุณภาพนะครับเหลือบานนะครับเอาชนะได้ไม่ยากเลยละครับเผลอๆอาจจะทะลุถึง 3 4 5 ลูกเลยทีเดียวก็ว่าได้ละครับ เอาละครับโก๋ช้างฟันธงคู่นี้นะครับจัดไปจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับอยู่แมนซิตี้ขยี้ชัยครับผม ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งกันด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ